ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับใครมองหา Honda HRV หรือ Toyota CHR วันนี้จัดมาให้ดูแล้วเนี่ยสองค่ายหลักของเราเนี่ยพามาปะทะเลย ราคา 459,000 บาท เป็นเครื่องยนต์ 1.8 เนี่ยสำหรับใครเลือกไม่ถูกจะซื้อเป็น Honda หรือ Toyota ดี ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เดี๋ยววันนี้นุชจะพาเปรียบเทียบนะคะว่ารุ่นไหนน่าใช้งานคุ้มคันไหนคุ้มค่านะคะดูคลิปนี้ให้จบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือ2ค่ะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอกันนะคะที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 ของเรานั่นเองนะคะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะวันนี้จัดตัว Honda และ Toyota มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกัน เทียบชั้นให้เห็นเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้เป็นรถ SUV ขนาดเล็กกระทัดรัด ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ วันนี้นำเสนอ 2 รุ่นหลักของเรานะคะกับเจ้าตลาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Honda HRV หรือว่า Toyota CHR วันนี้จัดราคามาให้ไม่เกิน 500,000 บาทนะคะกับรถปีใหม่ๆด้วยนะคะ และบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะใครอยากได้เป็นรถ SUV นะคะไว้ใช้งานอยู่ดูคลิปนี้ให้จบเลย เดี๋ยววันนี้นุชจะพาชม 2 คันสวยๆนะคะว่าสภาพ 2 คันนี้สวยน่าใช้แค่ไหนแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าสปาใดๆทั้งสิ้นนะคะมีการถอดเบาะไปทำความสะอาดหรือตรงไหนที่มันจะต้องทำนะคะนุชมีการถอดออกไปทำความสะอาดอยู่ แต่ว่าจะมาให้ดูสภาพรถ ของเราว่าพลิกคว่ำชนหนักมาเนี่ยมีจริงไหมนะคะบอกเลยว่าไม่มีแน่นอน เพราะว่าสภาพรถที่เรารับเข้ามาเนี่ยสวยคุ้มค่าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดคันแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับค่ายโตโยต้านะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นกันเยอะมากๆแล้วนะคะสำหรับตัวโฉมนี้และที่สำคัญนะเป็นรถที่หายากมากในตอนนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นรุ่น 1.8 Entry ตัวเริ่มต้นเลยนะคะคุณพี่ขาคันนี้นะคะได้รถสภาพสวยๆ ปี 2018 ค่ะ เลขไมล์170,000 โลนะคะ ราคา 459,000 บาทเท่านั้น มาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์สภาพสวยๆ ค่ะคันนี้นะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมนะคะ สวยคุ้มค่าเลยโป่งซุ้มล้อสวยๆ ตัวรถสภาพเดิมๆ แบบนี้นะคะ ให้เห็นกันนะต้องบอกก่อนนะคะว่านี่คือสภาพแรกเข้านะ และภายในนะคะยังไม่ผ่านการเก็บงาน 100%เต็ม ผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทค่ะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ได้ในส่วนของรายละเอียดภายในเบาะผ้าแล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมจอกลางกล้องถอยนะคะลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานแน่นอนนะคะแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า มีมาให้แล้วเรียบร้อย สภาพภายในนะคะ ไม่ค่อยมีช้ำตัวเบาะเดี๋ยวนุชทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะคะสภาพภายในก็ถือว่าตัวรถเนี่ยสภาพสวยเลย ภายในตัวรถนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดนั่งได้สะดวกสบายนะ ถือว่าไม่แคบมาก บอดี้โครงสร้างเดิมๆค่ะ รับประกันมาให้แล้วตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำนะ ห้องผู้โดยสารด้านท้ายตัวรถค่ะ นั่งสบายไม่มีแออัดแน่นอนนะคะ นั่งได้3ท่านบอกเลยว่าอยู่ในสภาพเดิมแน่นอนเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์เอกลักษณ์ของเขามากๆค่ะสำหรับตัวโฉมนี้นะคะ มาในสภาพเดิมนะ รุ่นนี้นะคะ ดูแลง่ายอึดถึกทนนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่ไม่อยากดูแลระบบไฮบริดจุกจิกนะคะ เรื่องในส่วนของตัว SUV เนาะใช้งานเล่นเบนซินเลยนะคะ เบนซินคันนี้ดูแลง่ายแน่นอนนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลค่อนข้างง่ายแล้วก็อึดถึกทนด้วย ใช้งานในเมืองถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวโฉมนี้นะ เซ็นเซอร์มีมาให้แล้วเรียบร้อย กล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมโรงงานสวยๆค่ะ รับประกันตัวรถมาให้ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ภายนอกภายในสเปคเดิมนะคะ ตัวโครงสร้างบอดี้ต่างๆ เดิมๆแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของรายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะคะ ได้กุญแจไขมาแล้วเรียบร้อยโฉมนี้ นะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมจอกลางนะ รองรับในส่วนของบลูทูธ USB เนาะมีมาให้แล้วก็กล้องถอยนะคะ แล้วก็ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้เบาะผ้านะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเบาะผ้าไม่มีริ้วรอยฉีกขาดไม่มีรอยย่นเลยจะมีรอยคราบเปื้อนนิดนึงตามอายุการใช้งานของตัวรถ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ และต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้เก็บงาน 100% เต็ม โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมค่ะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ มาในสภาพเดิมเลย ตัวน็อตแต่ละจุดนะคะ ไม่มีริ้วรอยช้ำสติกเกอร์มีมาให้เห็นแล้วบอดี้โครงสร้างนะคะ เดิมโรงงานค่ะ การันตีตัวรถมาให้เลยคันนี้ค่อนข้างสวยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้งานเลย 1.8 EL 1.8 ตัวเริ่มต้นนะคะ คันนี้เป็นตัว 1.8 Entry ปี 2018 นะคะ เลขไมล์ 170,000 โลเท่านั้นค่ะ ราคา 459,000 บาท เรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,500 บาท พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วย สนใจเด็กคันนี้ติดต่อเข้ามาหานุชได้เลยนะคะ และคันที่ 2 เลยสำหรับค่าย Honda ค่ะ วันนี้จัดมาให้ดูแล้วนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นพิเศษด้วย หายากนานๆจะมีเข้ามาและหลุดเข้ามาที คันนี้นะคะ รถเพิ่งรับเข้าร้านมาเมื่อวานนี้เลยยังไม่ผ่านการเก็บงานด้วยนะคะ เบาะเนี่ยจะมีการถอดไปทำความสะอาดอยู่เนาะต้องขอแจ้งไว้ก่อน แต่ดูสภาพภายนอกเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆนะคะ คันนี้มากับ Honda นะคะ HRV นะคะ เป็นรุ่น 1.8 E นะคะ Unlimited นะคะซึ่งเป็นตัวพิเศษของเขาเลยปี 2018 นะคะ เลขไมล์ 130,000 โล ราคา 459,000 บาท ราคาดีเรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,500 บาทเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้สภาพสวยๆเลย ไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้านะคะคันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยๆเดิมๆนะฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมมีมาให้แล้วสภาพสวยเลยโป่งซุ้มล้อสวยๆนะคะ ได้ยาง คันนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดดอกยางเนี่ยเหลือๆเลยนะคะ สภาพดอกยางเนี่ยยังดูสวยและก็ใช้งานได้ยาวๆแน่นอน นะคะ รุ่นนี้ได้เป็นส่วนของตัวยางปี 24 นะคะแม็กสี two-tone นะ สภาพสวยงามนะคะเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานแล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบภายในนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ นี่เลยนะ เบาะด้านคนขับเนี่ยนำไปทำความสะอาดอยู่ แต่ว่าดูจากเบาะนะคะนี่เบาะด้านข้างนะคะ ก็ถือว่า สวยเลยนะ คอนโซลกลางเกียร์ออโต้นะคะ จอกลางมีมาให้กล้องถอยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ สภาพสวยๆค่ะคันนี้ นะคะ กว้างนะคะ คันนี้ก็จะได้ความกว้างขึ้นมาหน่อยนะคะสำหรับรุ่น 1.8 Unlimited คันนี้ ซึ่งนะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 เหมือนกันของค่าย Honda นั่นเองนะคะ ซอกประตูต่างๆ มาในสภาพเดิมภายในออปชั่น จัดเต็มมาให้แล้วแผ่นเพจสีเขียวเดิมโรงงานค่ะ มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ ห้องผู้โดยสารด้านหลังตัวรถนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะ สามารถพับเบาะลงได้นะคะขนสัมภาระได้หรือว่านั่ง3ท่านเนี่ยก็ไม่มีแออัดนะคะ สภาพภายในค่อนข้างเนียบเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ และนี่คือสภาพแรกเข้าคุณลูกค้าต้องบอกก่อนได้เลยว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะสำหรับ Honda HRV รุ่นพิเศษนะคะ 1.8e Unlimited คันนี้ได้รถปี 2018 นะคะ เลขไมล์130,000ราคาดีมาก 459,000 นะคะ กันชนติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ มีมาให้แล้วเรียบร้อยกล้องถอยนะคะ ไฟท้ายมาในสภาพเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางเลย เก็บสัมภาระได้จุกๆ ด้านท้ายไม่มีการโดนชนท้ายมา ภายในสภาพสวยนะคะ เบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาด ไม่มีรอยย่นค่ะนะคะสวยๆเลยคันนี้สนใจนะคะ โทรจองล็อกสิทธิ์เข้ามาก่อนได้เลยนะสำหรับตัวโฉมนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวโฉมนี้ 459,000 นะคะเรทฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 บาทนะคะ ภายในสวยๆค่ะ คุณลูกค้าพวงมาลัยสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ จอกลางค่ะนะคะแล้วก็แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ 459,000 สนใจรายละเอียดค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะสองคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ดูคันไหนชอบคันไหนนะคะ ดูจบแล้วโทรด่วนเข้ามาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือว่า Honda ฟรีดาวน์ได้ทั้ง 2 แบบ ราคาเดียวกันนะคะ ราคาเดียวกันชอบแบบไหนจัดได้เลยซื้อคันไหนไปยังไงก็คุ้มค่ะพี่ๆค่ะ ชอบความดูแลง่ายอึดถึกทนค่า maintenance น้อยเล่น Toyota CHR หรืออยากได้ความแบบเครื่องยนต์แรงๆหน่อยนะคะ แบบกว้างขวางหน่อยนะคะ เล่นในส่วนของ Honda HRV ไปได้เลยนะคะ สวยคุ้มทุกคันแน่นอนได้ไป 2 คันนี้จบแน่นอนคุณพี่ใช้งานได้ระยะยาวนะคะ สนใจรีบโทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถ SUV มือ 2 เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ